รู้จักกับบุญเจริญทีม ทีมงานแห่งความสำเร็จแบบจับต้องได้ ทีม BJT ทำธุรกิจกับศรีกรุงโบรกเกอร์ มาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2556 จวบจนถึงปัจจุบัน เป็นระยะเวลามากกว่า 10 ปี มีทีมงานมากกว่า 200,000 คน ยอดขายรวมทีม BJT มากกว่า 400 ล้านบาท ทีมงานของเราที่มีรายได้เกินแสนบาท คุณไพโรจน์บุญมาก ระดับ Beyond คุณบุญธรรมเดชหาร ระดับ Diamond Plus คุณเจริญประจิมพฤษระดับ Diamond Plus คุณธรรมพลประภาสายระดับ Diamond ร่วมงานกับทีมที่เหนือกว่า มีห้องเรียนสอนงานออนไลน์ ทุกวัน ทุกช่วงเวลา มีการทำการตลาดทั้งออฟไลน์และออนไลน์ มีโปรโมชั่นรางวัลให้กับทีมงานทุกเดือน มีทริปท่องเที่ยวให้กับทีมงานทุกปี มีการจัดอบรมสัญจร พบปะทีมงาน ทั่วประเทศทุกเดือน มีกลยุทธ์ในการทำการตลาดขยายทีมสูงสุด จนมีสมาชิกเติบโตเพิ่มขึ้นทุกเดือน ร่วม 3,000 คน มีการจัดสัมมนาใหญ่ประจำปี มอบรางวัลให้ทีมงานอย่างต่อเนื่อง เป้าหมายต่อไปของ BJT พิชิตเป้าหมายทีม 3 เดือน 400 ล้าน สร้างทีมงานให้มีรายได้หลักแสน เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มการอบรมหลักสูตรสัญจรในภูมิภาคเพิ่มขึ้น เพื่อรองรับการเติบโตของทีมงาน ไปคนเดียวไปได้ไว แต่จะไปได้ไกลต้องไปเป็นทีม